สบายดีทุกคนคอยโย่สังกีตาร์มาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่เฮาคัดสีกีตาร์ไปคลิปที่แล้วคลิปนี้จะพามาเบงหลังจากที่คัดสีแล้วเนาะหลังจากคัดเข้มเงาเสร็จแล้วสีที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้เดอ้อทุกคนเดอ้อส่วนคลิปนี้เนาะถ่ายถ่ายเฉพาะตอนที่คัดไม่ล้างเนาะส่วน ไม่ค้างและคอยังบทันคัดเนอะคลิปนี้อันนี้ก็คือทั้งด้านหนาที่เขาคัดออกมาได้สีจ้อ,อกมาประมาณนี้เด้อทุกคนเดอ้ออันนี้คือจบงานแล้วเนาะแล้วก็ชวนหัวกะจะออกมาแบบนี้ก็คือจบงานแล้วสําหรับตัวนี้เป็นจงไงทุกคนงานสีงามบอถึกใจบอ งานสีทั้งด้านหน้าและด้านหลังและชวนหัวชวนทั้งคางคลิปนี้ควายนาจะยังท่นได้คัดแล้วเนาะแต่ถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวจะมีขั้นตอนที่คัดไม่คางแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้เบิ้งด้วยทุกคนเบิ้งในคลิปนี้ให้จบด้อยทุกคนเด้อนี่ชวนสีก็จะประมาณนี้เนะาะทาหฮาซองใกล้ๆกะ จะเหมือนคล้ายๆกับกระจกคล้ายๆกับแหวนเลยเนาะสามารถ่องหเห็นคนได้เลยเข็มนี่อาจสียาวแน่เนาะว่ามีอย่างไรเพียงแต่ว่าจะมาถ่ายไก่เนาะให้ให้ทุกคนได้เบ่งให้คนได้เห็นเนาะงานสีให้มันชัดเจนที่สุดนะเท่าที่จะเห็นได้เนาะ เพราะว่าบอได้เห็นตัวจริงเนาะก็เลยต้องถ่ายให้มันชัดเจนถ่ายกลๆเนาะคนทีบอไดมาเบิ้งช่วยไลกับบมีคนที่มาเบิ้งแหละบบไดมาเบิ้งตัวจริงเนาะเพราะว่ามีแต่สั่งออนไลน์ท่านั้นเนาะแต่ก็ได้ผลตอบรับที่ดีเนาะเพราะว่าลูกค้าที่เอาไปก็ถึกใจกันทุกคนสำหรับงานสีก็ถ่ายแบบชุดๆเนาะ ให้ทุกคนได้เบิงเนาะบได้มีเอฟเฟกต์มัมีการตกแต่งอยัางทั้งสิ้นเ้ยทุกคนเด้ออันนี้ถ่ายจากกล้องสดๆเลยแล้วก็ซูมเข้าใกล้ๆแหละให้ทุกคนได้เบิได้ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าไกลหลายก็มันจะบ่เห็นเนาะเพราะว่ากล้องมันบ่ดีเนาะกล้องโทรศัพท์มันบ่ได้คุณภาพบันไดเนาะอ่าส่วนคลิปนี้น่าจะเป็นอันตอนที่ถ้าคัดไม้คางไม้ลัง เสร็จทุกอย่างแล้วเนาะเพราะว่ามันเงาเนาะ้าทานยังบดทันได้คัดนะคะบจะบริเงาเพราะว่าเฮาคัดคัดกระดาษทรายหนักมันจะบ่งเงาเนาะมันจะบ่งเงาคักแต่เงาอยู่น้อยหนึ่งแต่ยังบดได้คัดเคลือบเงาบดได้คัดลงน้ายามันจะบ่งเงาแบบนี้อันนี้คัดลงล้ายาสําเร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้เนาะแกสมัต สองกระจกเห็นได้เลยเนาะนี่ใบใหม่ยังกเห็นชัดเจนเนาะทุกคนอันนี้มันอยู่ในมุมทีว่าใบใหม่บมดแจกเนาะมันก็เลยมันมือนทาใบใหม่มันอยู่ที่มุมแจกมันก็จะเห็นชัดเจนกว่านี่เนาะ้าอยู่ในที่มันได้แสงสว่าง กรตามนี้เลยเนาะงานสีก็ตามนี้เลยเนาะน,นี่ก็เป็นงานสั่งเห็ดโดยตรงแล้วทุกคนเด้อถ้าภายอยากได้นี่ต้องสั่งเห็ดโดยตรงเนาะเพราะว่าบ่มีขายว่าวิลีบ่ได้แบบโปรโมทการตลาดอีกยังทั้งสิ้นเนาะว้าจากความเป็นจริงเนาะหับเห็ดถาภายสั่งกะหับเห็ดโดยตรงเนาะ บมมีจำหน่ายผมมีวางขายในตลาดทั่วไปผมมีตัวแทนจำหน่ายโดยทุกคนเดิมถ่ายเล็กได้กิตสต่างโยแท้งานฝีมือแฮนด์เมดแทๆชังโดยตรงเนาะทุกคนสั่งจะคอยโดยตรงโดยทุกคนถ้ายากได้ฝีมือทแทะเลากได้งานฝีมือของค,คอยแทข่อยจะ เห็ดออกมาให้มันดีที่สุดเท่าที่จะเห็ดได้นงก,กีตาร์ตะหน้วยกับพยัญายามเห็ดให้มันดีที่สุดเท่าที่จะเห็ดได้พยายามเห็ดให้ลูกค้าพอใจภูมิใจในชิน้นขาท้องเฮาที่ที่เฮาเห็ดไปที่ให้ชมกับคนที่มาสัง่งแล้วก็ถาดนเนาะถาจากสั่งกีตารองคิวตอนนี้เนาะก็จะต้องได้ถาดนเนะาะหลักๆก็จะประมาณ สองถึงสามปีเนาะถึงจะได้เห็นหายด้โมเมนต์ได้กินาต์ได้เห็นหายาหน,ายนะว่าลูกค้ามันจอง,จองไว้หลายเลยก็ค่อนข้างจะใช้เวล,ลาเห็ุตอน,นหนึ่งเนาะไวที่สุดนี่นจะอยู่ประมาณเดือนปลายเดือนหนึ่งเดือนปลายเนาะไวที่สุดในว้คือถ้าเหาเห็ดไวที่สุดเนาะแต่ว่าถ้าปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสองเดือน เดือนคิงสองเดือนสามเดือนประมาณนี้หน่วยหนึ่งยกตัวอย่างหน่วยนี้กับประมาณน่าจะสามเดือนเนาะถ้าตาเห็ดทุ่มือทุ่มมือนเนาะแต่ว่าหน่วยนี้กับบรเิเวณทุ่มือกันเพราะว่าเขามีเียกลายเนาะมีเียกลายกับแบ่งเวลาแนาเล็กน้อยนะกัเ็ดโอเคเนาะทุกคนอันนี้ก็คือตอนเี่าถ่ายไม้ค้างเนะาะไอเบิงเนาะทุกคน ไม่ค้างไม่ล้งนะังในเบิ่องไกลๆเนาะทุกคนงานสีไก่แล้วก็จะออกมาประมาณนี้เนาะชวนต้นนี้ใบดิง่งขอบงานที่สุดเพราะว่าขอบเห็ดจากไม้มนไหไม้มนนี่จะเป็นลายเป็นลายไขย่ไข่เก็ดพญยายนาะค่าด้ขยแต่ว่าแมนเลยมันเป็นเก็ดของพญยายนะ